สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศเล็กๆ ที่น่าสนใจในยุโรปเหนือ อย่างเอสโตเนีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์น่าสนใจ และมีชื่อเสียงในฐานะประเทศแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรม แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาวัฒนธรรม และธรรมชาติอันงดงามเอาไว้ได้อย่างลงตัว ข้อมูลพื้นฐานและจุดเด่น เอสโตเนียเป็นประเทศในภูมิภาคบอลติก ใช้ภาษาทางการคือ ภาษาเอสโตเนีย ซึ่งอยู่ในตระกูลภาษาฟินนิก อูราลิก ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับภาษาในแถบยุโรปส่วนใหญ่มากนัก ส่วนใหญ่ประชากรนับถือศาสนาคริสต์ นิกายอีแวงเจลิคอนลูเทอรัน เอสโตเนียมีพื้นที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ของโลก ในแง่ของจำนวนประชากรนั้นมีประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคน ซึ่งอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลก จุดเด่นที่สำคัญของเอสโตเนียคือการเป็นประเทศดิจิตอลที่มีระบบบริหารจัดการภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ประชาชนสามารถทำธุรกรรม และใช้บริการภาครัฐได้เกือบทั้งหมดผ่านระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการโหวตเลือกตั้ง การจ่ายภาษี หรือแม้แต่การเปิดบริษัท ทำให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายอย่างยิ่ง การส่งออกที่สำคัญคือ เครื่องจักรและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ รวมถึงแร่ธาตุและผลิตภัณฑ์เคมี สำหรับสถานะทางสังคม เอสโตเนียมักติดอันดับต้นๆ ในด้านคุณภาพชีวิตและเสรีภาพสื่อ และได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความสุขเป็นลำดับที่ สามสิบสี่ ของโลก ข้อมูลจาก World Happiness Report สองพันยี่สิบสี่ ภูมิหลังและประวัติศาสตร์ ชื่อประเทศเอสโตเนียมาจากคำว่า เอสตี ซึ่งเป็นชื่อที่นักประวัติศาสตร์โรมันโบราณ ใช้เรียกชนเผ่าที่อาศัยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลบอลติก ประวัติศาสตร์ของเอสโตเนียเต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ เคยอยู่ภายใต้การปกครองของหลายอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก สวีเดน เยอรมนี หรือแม้กระทั่งรัสเซียมาหลายร้อยปี ช่วงเวลาสำคัญคือ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เอสโตเนียประกาศเอกราชเป็นครั้งแรกหลังจากจักรวรรดิรัสเซียล่มสลาย คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สหภาพโซเวียตเข้ายึดครองและผนวกเอสโตเนียเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย เอสโตเนียก็ได้ประกาศอิสรภาพอีกครั้ง และเริ่มต้นการพัฒนาประเทศอย่างรวดเร็ว บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ได้แก่ คอนสแตนติน พาส ผู้นำทางการเมืองคนสำคัญที่มีบทบาทในการประกาศเอกราชครั้งแรก และเลนนาร์ด เมอรี ประธานาธิบดีคนแรกหลังได้รับอิสรภาพกลับคืนมา ผู้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างชื่อเสียงของเอสโตเนียบนเวทีโลก ภูมิประเทศ การเมืองและเศรษฐกิจ เอสโตเนียมีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มและป่าไม้ มีชายฝั่งทะเลบอลติกยาวเหยียด และมีเกาะเล็กเกาะน้อยจำนวนมาก ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญคือ หินน้ำมัน ซึ่งใช้เป็นแหล่งพลังงานหลักของประเทศ ระบบการปกครองของเอสโตเนียเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ ซึ่งมีอำนาจค่อนข้างจำกัด และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล เศรษฐกิจของเอสโตเนียถือว่ามีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดด จากเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ สู่ระบบทุนนิยมเสรีอย่างเต็มตัว เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจบนฐานเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที อย่างจริงจัง จนกลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สร้างบริษัทเทคโนโลยีสตาร์ทอัพชื่อดังระดับโลกมากมาย เช่น Skype และ TransferWise ซึ่งปัจจุบันคือ Wise วัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมเอสโตเนียมีความเป็นเอกลักษณ์ผสมผสานระหว่างอิทธิพลจากนอร์ดิก เยอรมัน และรัสเซีย สิ่งสำคัญคือ ประเพณีการขับร้องและเทศกาลเพลง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกทางวัฒนธรรมของยูเนสโก จัดขึ้นทุกๆ ห้า ปี และมีผู้เข้าร่วมหลายหมื่นคน เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและจิตวิญญาณแห่งชาติ สุดท้ายนี้เมืองหลวงของเอสโตเนียคือทาลลิน ซึ่งมีเมืองเก่าที่สวยงามและได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเช่นกัน เมืองนี้เป็นทั้งศูนย์กลางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของประเทศ และนี่คือเรื่องราวของเอสโตเนีย ประเทศที่อาจดูเล็ก แต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง นวัตกรรม และความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของตนเอง ขอบคุณครับ